วันนี้เราก็ วันที่24มิถุนาเนาะวันเกิดแม่ชีเจิ้นวันเกิดหลวงตาก็พูดตลอดเนาะวันเกิดเนี่ยต้องระลึกถึงใครอ่ะ แม่ ใช่เนาะ สาธุ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเดือนมิถุนาวันเกิดเนี่ย ดูไหมคือหลวงตาเน้นไปที่ความเป็นความกตัญญูมากกว่าระลึกถึงแม่วันเกิดของเราเนี่ยแม่เนี่ยวันเกิดของอีเจิ้นเนี่ยแม่จงเนาะแม่จงวันนั้นหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วนะ นะ วันนั้นเป็นแม่วันที่แม่เจ็บปวดเนาะเจ็บปวด จริงๆนะดูดีๆเนาะถ้าสมัยก่อนเนี่ยเนาะนี่เป็นวันเกิดของเราหลวงตาเน้นไปที่คุณธรรมนะ เน้นไปที่คุณธรรมเนาะการทำบุญนี่ไม่ใช่ทำให้หลวงตานะทำให้ตัวเองหลวงตาก็แค่รับไว้เนาะมาโอ้ยเนาะ หลวงตาจะเป็นคนที่เสียสละรับไว้เนาะ นะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้หลวงตาจะมาเล่าเรื่องที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องแม่ชีเจิ้นวันนี้เนาะแม่ชีเจิ้นเนี่ยเป็นถือว่า เป็นลูกศิษย์ผู้หญิงคนแรกโอ้ยไม่ใช่สิคนแรกคืออีพิง แต่นี้อีนี้ ออกนอกสายศีลไปก่อน <laughs> คนแรกที่มาเป็นผู้หญิงก็คือแม่ชีพิงเนาะแต่ผู้ที่ร่วมทางขึ้นมาบ่อน้ำพระอินทร์คนแรกถือว่า ก็คือแม่ชีเจิ้นเนาะ และแม่ชีเจิ้นนี้ ก็เป็นคนที่ถ่ายภาพหลวงตา คนแรกภาพทุกภาพ และก็สื่อออกไปทางออนไลน์ทางโซเชียลก็คือแม่ชีเจิ้นนี่แหละ เพราะฉะนั้นในขณะที่ หลวงตาอยู่ห้วยหลวง ช่วงนั้นเนาะแม่ชีเจิ้นเนี่ยหลวงตาก็ไม่ได้ค่อยได้ถามเรื่องประวัติมันเท่าไหร่แต่ด้วยอุปนิสัยความแน่วแน่ในกุศลธรรมในการทานในการภาวนาในการมุ่งมั่นไปสู่ทางมรรคทางผลเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ มั่นคงมากๆความเด็ดเดี่ยวความเด็ดเดี่ยวความอาถรรพ์เนาะตอนแรกเนี่ยอุปสรรคมากอุปสรรคโดยเฉพาะการก้าวเข้ามาอยู่ ในสำนักหลวงตาเมื่อก่อนมันไม่มีผู้หญิงเลยไม่มีเลย ถือว่า ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ยังไม่มีอะไรเลยเนาะหลวงตาก็ให้ความมั่นแค่คำพูดเนาะว่า ถ้าปฏิบัติเข้าไปถึงแล้วจะรู้จักหลวงตาเองถ้าอยากรู้จักหลวงตาก็ฝึกอานาปานสติถ้าไม่ฝึกอานาปานสติก็จะไม่รู้จักเราเลยเราว่าอย่างนี้แล้วก็แม่ชีเจิ้นเนี่ยลาออกจากการทำงานลาออกไม่บอกใครเลยนะแม้แต่หลวงตามันมาแล้วมันค่อยมาบอกทีหลังว่ามันลาออกเห็นไหมลาออกจากทำการทำงานเนาะซึ่งอุปสรรคตอนนั้นมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ทางโลกเขามองนึงแหละเอ้ย ความกระทบเข้ามาสู่หลวงตาก็คืออีเจิ้นเนี่ยเป็นผู้หญิงและเป็นอายุก็30ต้นๆอ่ะแล้วก็เข้ามาอยู่ในป่าในสำนักที่ไม่มีอะไรเลยเขาก็ล่ำลือว่าแม่ชีเจิ้นเนี่ยโดนใส่ของโดนของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลวงตาก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่ากูยังไม่ได้ใส่ยังไม่โดนนะ แต่ด้วยอุปสรรคคำพูดคำปรุงแต่งของคนทั่วไปก็จะมองหลายๆอย่างในแง่ลบทั้งหมดทั้งเป็นอคติแต่ด้วยความมั่นคงในศีลเนาะไม่เคยหวั่นไหวสมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะไม่มีทุเรียนกินอย่างนี้นะจะบอกให้เชื่อไหมว่าเงินเนี่ยก็ไม่มีปัจจัยอะไรไม่มีเลยเชื่อไหมถ้ามีเงินเนี่ยถึง1,000 2,000 บาทเนี่ยที่เขาจะหลวงตาเนี่ยไม่ได้จับ เห็นหลวงตารับปัจจัยหลวงตาไม่ได้ส่วนมากจะอยู่กับพวกโยมเขาเนาะให้เขาบริหารจัดการเองซึ่งตอนนั้นไม่มีเลยมีครั้งหนึ่งมั้งครั้งแรกที่มีเงิน 3,000 บาทโอ้โหถือว่าเยอะมากเริ่มต้นขึ้นมาบ่อน้ำพระอินทร์มีเงินนะเฮ้ยถามอีเจิ้นเจิ้นมึงมีเงินเท่าไหร่วะ 3,000 บาทโอ้โหเยอะมากเห็นไหม ซึ่งตอนนั้น ยังไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยเพราะไม่มีอะไรแต่ด้วยความมุ่งมั่นในธรรมะพวกเราก็อยู่กับต๊อบแล้วก็ภาวนากันไปโดยเมื่อก่อน ไอ้เจ้าเนี่ยยังไม่ได้บวชชีตอนมาอยู่ก็ยังไม่ได้บวชเพราะว่าต้องถ่ายเป็นช่างภาพเป็นตากล้องเป็นแอดมินสมัยนี้เขาเรียกแอดมิน ซึ่งคู่กับไอ้ใหม่เนาะแล้วก็อีพึ่งเนาะ3 คน ช่วงนั้นรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากนะบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยไม่เหมือนปัจจุบันเลยนะคือมันไม่มีใครเข้ามาเลยรู้ไหมเหมือนโลกอีกโลกหนึ่ง กลางคืนมาเนี่ยน่ากลัวไม่ได้กลัวอย่างอื่นนะกลัวสิ่งที่คือมันมีความขัดแย้งเรื่อง อะไรนะไม้พยุงพวกลักลอบตัดไม้พยุงตัดไม้ไปทำฟืนทำอะไรเผาถ่านอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นหลวงตาก็มีแต่สั่งบอกว่าโทรศัพท์อย่าปิดนะเปิดไว้ตลอด24 ชั่วโมงมีอะไรก็โทรมาหลวงตาก็ต้องเปิดไว้เพราะเราอยู่ห่างกันนะ อยู่คนละที่เลยนะเพราะฉะนั้น มันไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็ลองนึกภาพดูจินตนาการว่า กลางค่ำกลางคืนมาเสียงปืนมั่งเสียงอะไรมั่งเขายิงขู่เพื่ออยากเราหนีจากตรงนี้ไม่หลวงตาก็นึกว่า5 ปี 6 ปีนี้เนาะตั้งแต่ขึ้นมาบ่อน้ำพระอินทร์แม่ชีเจิ้นก็เฝ้าปฏิบัตินะหลวงตาเห็นแต่หลวงตาบอกอย่างเดียวว่าปฏิบัติมึงไปดูลมเลย2 ปี 6มีอะไรค่อยมาคุยกันนี่คือการมุ่งเข้าไปสู่อานาปานสติอย่างเดียวเลยจนอยู่มา2-3 ปี 3 ปีหลวงตาก็ถือว่าเฮ้ยมึงมีอะไรจะถามกูไหมบอกไม่มีก็ไม่มีก็ไม่ได้ถามกัน เริ่มต้นสร้างกุฏิล็อตแรกก็จะได้เห็นอยู่แถวครัวเก่าครัวนะครัวเก่านั่นเป็นกุฏิอีเจิ้นหลังแรกซึ่งทำลำบากมากคือเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่มีเนาะใช้ค้อนปอนทุบหินทุบอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ก็ได้หมู่คณะพระเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วครูบาทุยก็มาแล้วตอนนั้นซึ่ง ครูบาดลเนี่ยเป็นอยู่มาก่อนอยู่กับหลวงตาตลอดสองรูปเนี่ยหลวงตากับครูบาดลเนาะส่วนแม่ชีเจิ้นกับอีพึ่งเนี่ยมีสองคนที่อยู่ประจำในวัดซึ่งหลวงตาก็เป็นห่วงเพราะเขาเป็นผู้หญิงแต่ ที่ไม่น่าเป็นห่วงคือหน้าตามันขี้เหร่เป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีใครไปเห็นหน้าก็หมดอารมณ์แล้วอย่างเงี้ยนะตรงนี้ก็ได้เปรียบหน่อยนึงตอนนั้นน่าเกลียดน่ากลัวมากจริงๆพอหน้าบวมมั่งบูดมั่งตาแดงยังกับผีอีเจิ้นเนี่ยแดงข้างเดียวด้วยนะเนี่ยแดงแดงแดงแบบหลวงตามองไปเลยเหมือนเลือดเลยอยู่ๆดีๆนี่ตาแดงข้างนี้บวมใหญ่ข้างนี้ปกติเหมือนกับให้มองเห็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะอีเจิ้นเนี่ยถึงกับเอาผ้าชุบน้ำห่อไว้เลยนะเหมือนร้อนอ่ะร้อนเผากันนะ ซึ่งตอนนั้นทางไอ้จงทางพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเป็นห่วงลูกมากๆแต่ว่าก็อยากดึงลูกกลับไปอยู่เรื่อยเนาะ แต่ว่าด้วยความมีพูดว่านี่มีนิสัยมีวาสนานะเนาะ จนหลวงตาตัดสินใจให้โกนหัวบวชชีซะบวชซะให้มันจบๆไปเพราะว่าการโกนหัวออกมาเนี่ยมันจะตัดกระแสแห่งความวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ของคนทั่วไปได้มากขึ้นเนาะมันก็เลยโกนเลยเนาะ ซึ่งไอ้เจิ้นเนี่ยเป็นคน พูดง่ายเป็นคนที่พูดง่ายๆไม่เถียงหลวงตาอาจจะเถียงในใจแต่กิริยาไม่กล้าแต่ในใจไม่รู้เนาะจริงไม่ใช่บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายไม่ใช่เป็นคนที่ไม่เถียงนะและหลวงตาเนี่ยเป็นคนที่คล้ายๆว่า เหมือนไม่พูดเอาใจอ่ะไม่พูดเอาใจเลยอย่างเงี้ยซัดอยู่เรื่อยเอาอยู่เรื่อยกระแทกอยู่เรื่อยเลยอย่างเงี้ยนะหลวงตาเคยไล่มันหนีนะ จริงจำได้อยู่ไปเลย แต่มันไม่หนีเพราะมันแค้น หรือยังไงไม่รู้จำไว้นะหลวงตาเคยพูดว่าคนไหนเอาใจลูกศิษย์นั่นแหละทำร้ายลูกศิษย์อันนี้ไม่ใช่คำพูดหลวงตานะเป็นคำพูดหลวงปู่ชาครูบาอาจารย์ก็จะเป็นอย่างนี้เขาก็จะทุบไงเห็นไหมก่อนจะตีเหล็กเขาต้องเผาก่อนถ้าคนไหนไม่ไหวก็ไป เหมือนไม่ใส่ใจนะไม่ใส่แต่แอบไปดูอยู่เรื่อยว่าแอบไปดูอยู่หมดตอนมันอาบน้ำนะใช่จริงนะแอบไปดูคือแอบไปส่องพฤติกรรมของเขาเขาอยู่ยังไงเหมือนลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยหลวงตาดูอยู่นะจริงนะไม่ใช่พูดเล่น ดูอยู่ดูแต่ไม่พูดแม้แต่พระก็ตามนะดูอยู่สแกนดูอยู่สแกนอยู่เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จะไม่ค่อยแสดงออกเพราะแสดงออกมันจะเป็นเป้าเป็นเป้าจนกว่าวันหนึ่งหลวงตาก็เลยให้มันขึ้นมาจนวันหนึ่งนะให้มันออกมาไลฟ์สดคือทำงานช่วยหลวงตาคือหลวงตามันไม่ไหวอ่ะคนเดียวคนเริ่มเยอะขึ้นงานก็เยอะขึ้นและเจิ้นก็ทำงานได้ดีมากๆทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดที่หลวงตาไม่ได้เกิดที่ใครเกิดที่บุญบารมีวาสนาเขาเองเขาทำกรรมมาแบบนี้อีเจิ้นมันก็เป็นอย่างนี้มันมีบุญวาสนาของมันมีบารมีของมันครูบาชัยครูบาทุยครูบาดลอะไรเขาเป็นของเขาไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาหรอก หลวงตาก็เป็นแค่ ผู้สนับสนุนอยู่ห่างๆส่วนจะเดินทางหรือปฏิบัติอยู่ที่เขาหลวงตาเคยพูดลูกศิษย์หลวงตาไม่ได้ใช้บังคับให้คนมานับถือทุกคนที่มานับถืออีเจิ้นเอ่ยครูบาชัยครูบาทุยเอ่ยเขานับถือด้วยใจเขาคนที่มานับถือเขาด้วยการกระทำเขาประพฤติของเขาจำไว้หลวงตาไม่ได้มีส่วนหรอกหลวงตามองอยู่ทุกคนแหละลูกศิษย์ลูกหา บริวารเขาไม่ชีที่จะยอมรับเจิ้นไม่ใช่ว่าหลวงเป็นที่หลวงตาบังคับนะเขาลงแม่ชีเจิ้นรับยอมรับแม่ชีเจิ้นเองคิดว่าลูกศิษย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์โดยเฉพาะลูกศิษย์หลวงตาไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าพระว่าชีจะเป็นคนที่ไม่น่าไหว้หลังหลอกจริงๆเป็นคนที่สละมากครูบาชัยครูบาทุยครูบารนสละยิ่งครูบายนอีเจิ้นเนี่ยโอ้หนักมากสละจนกูตกใจบางทีกูต้องยึดไว้ก่อนเมื่อก่อนกูอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะทุกวันนี้กูต้องระวังมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่มาอยู่ในวัดเรานี่เยอะขึ้นกูจะไม่ให้ยอมให้คนในวัดนี้เสี่ยงไปกับกูเด็ดขาดจริงหลวงตากล้าพูดเลย เพราะฉะนั้นหลวงตาจะไม่ให้ พระชีวัดเนี้ยหรือคนที่เนี้ยรู้สึกว่าเสี่ยงตื่นมาเนี่ยเห็นไหมต้องมีอะไรกินอะไรหลายๆอย่างหลวงตาบอกว่าจะไม่ยอมให้ใครนอกจากหลวงตาไม่ไหวจริงๆทำไม่ได้จริงๆนั่นแหละหลวงตาจะยอมเองถ้าหลวงตายังทำได้อยู่เต็มศักยภาพที่มีที่หลวงตาจะไม่ยอมทำให้คนที่เคารพหรือลูกศิษย์ลูกหาผิดหวังในตัวหลวงตาเลยหลวงตาจริงตั้งใจมันจะไม่ให้เขาเสียใจไม่ให้เขาผิดหวัง ของเรา คือเป็นอย่างนี้เลยยอมหักไม่ยอมงอจะไม่ยอมให้ พวกเราในสุ่มเสี่ยงกับเรื่องการเป็นอยู่อะไรทั้งนั้นแหละหลวงตายอมหมดทุกอย่างโดยเฉพาะเนี่ยหลวงตาเนี่ยสร้างกำแพงแบบหลวงตาคนจะไม่เข้าใจหรอกเฮ้ยทำไมหลวงตาต้องเอาเงินนี้คนนั้นคนนี้ที่จริงเนี่ยหลวงตาทำเพื่อ อาจจะมองไม่เห็นหรอกว่าสิ่งที่หลวงตาทำเนี่ยมันเป็นกำแพงจิตใจกำแพงแห่งการทานบางทีเนี่ยโอ้ยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเกิดไม่ใช่เจิ้นเนาะที่จริงวันเกิดเนี่ยเป็นวันที่ต้องเริ่มทุกข์แล้วนะแต่ว่าเป็นถือว่าลูกศิษย์ลูกหาหรืออะไรเงี้ยเนาะเขามาแสดงความมุทิตาเนาะหลวงตาก็ไม่ขัดข้องนี่หลวงตาก็เห็นว่าจะสั่งเค้กก็ไม่สั่งละเพราะเห็นเค้กแล้วกลัวเป็นเบาหวานป้องกัน <laughs> ก็ มีแต่อะไรล่ะ บุญกุศลบุญกุศลมีแต่บุญกุศลที่จะอนุโมทนาขอให้ ทำมาดีแล้วเชื่อมั่นไม่ต้องไปเพราะว่าการกระทำหรือจิตนิสัยของอีเจิ้นเนี่ย หลวงตาเชื่อมั่นว่าหาได้ยาก หาได้ยากกูไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเหลิง จริงเดี๋ยวครูบาดลครูบาทุยหลวงตาเป็นคนที่โชคดีมากที่มีลูกศิษย์ลูกหา จริงๆนะ ครูบารนครูบาทุยครูบาชัยหรือใครๆหลายๆคนทุกคนอ่ะหลวงตาว่าทำไมกูโชคดีขนาดนี้วะที่มีลูกศิษย์ลูกหาแบบไม่เหมือนคนมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันมุ่งไปสู่มรรคสู่ผลจริงๆสู่การสละจากค่าหลายๆอย่างซึ่งไม่มีสิ่งที่ผ่านมาพิสูจน์การเวลาระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนหลวงตาว่าหลวงตาจะสิ้นไปตายไปก็ยังมีหลายคนที่มุ่งสู่เส้นทางขออนุโมทนากับลูกศิษย์ลูกหาแม่ชีเจิ้นทุกๆคนเนาะ ที่ถวาย ทำบุญถวายปัจจัยถหลวงตาวันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะวันเกิดเนาะเป็นวันที่ทุกข์ที่สุดเนาะเกิดเมื่อไหร่ทุกวันนั้นโกรธเมื่อวินาทีไหนก็ทุกวินาทีนั้นการเกิดนี่แหละคือสาเหตุแห่งทุกข์เนาะวันนี้วันเกิดแม่ชีเจิ้นเนาะใครวันเกิดก็อยากให้พวกเราระลึกถึงทุกข์นะถึงทุกข์เพราะฉะนั้นทุกข์นี่แหละ ทุกข์ตั้งแต่เริ่มปวดท้องของแม่แล้ววันเกิดของลูกเนี่ยเป็นวันที่แม่ทรมานถ้าสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีโรงพยาบาลยังไม่มี เครื่องมือแพทย์ไม่ทันสมัยเนี่ยเป็นหมอตำแยเนี่ยลองคิดดู วันที่ทรมานที่สุดของแม่แหละวันนั้นเนาะเพราะฉะนั้นลูกทุกคนวันเกิด ต้องพึงสังวรให้ดีเนาะว่าวันเกิดนี่แหละนะ เป็นวันทุกข์เริ่มทุกข์นะ ทุกข์ที่สุดละนะ เพราะฉะนั้นเด็กออกมามันถึงร้องไห้มันจะทุกข์แล้วนะแอะเลยแหละไม่มีใครยิ้มออกมาหรอกเนาะเพราะฉะนั้นวันเกิดนี่แหละเป็นวันเริ่มต้นแห่งทุกข์ เริ่มต้นแห่งการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนาะวันนี้เราให้นำเอาวันนี้เป็นวันที่พวกเราระลึกถึงการเกิดระลึกถึงแม่ด้วยระลึกถึงแม่ด้วย เพราะฉะนั้น อยากให้พวกเราระลึกถึง ความทุกข์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนาะ พ่อเนี่ยนั่งไม่ติดเลยนะวันที่ลูกจะเกิดเนี่ยเนาะจริงไหมพ่อใหญ่ดอนหรือเมาอยู่เชื่อไหมหลวงตาก็เคยเนาะอดีตเคยเป็นพ่อคน วันที่ภรรยาจะคลอดเนี่ยต้องไปหาฟืนนะไปหาฟืนมากองไว้เพื่อจะอยู่ไฟแล้วก็เอาละมีผ้าแขวนไว้ดึงละจริงไว้หมอตำแยเอาละบางทีเขาก็เรียกผู้เป็นสามีเข้าไปสามีเข้าไปไปอะไรไปโดนข่วนกับโดนกัดนะตอนนั้น โดนด่าสารพัดแล้วตอนนั้นมันเจ็บปวดทรมานของผู้เป็นแม่เนาะ นะเพราะฉะนั้นหลวงตารู้ดีว่า วันที่จุติของเราวันที่เกิดของเราเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มทุกข์จริงๆมันเริ่มทุกข์ทรมานเกิดเวทนาอย่างหนักโอ้ยออกมาเนี่ยเลือดเนี่ยเป็นครึ่งถังเลยนะเสียเลือดแม่เสียเลือดเนี่ยเนาะแต่พอเห็นลูกออกมาแม่เห็นหน้าลูกก็ยิ้มแหละเนาะ เห็นไหมดูสินะ ผ่านการเป็นการตายมาแล้วเพราะฉะนั้นบุตรธิดาทุกคนเนาะพึงรำลึกพึงรำลึกพึงรำลึกเนาะอย่าได้เหยียบย่ำอย่าได้เหยียบย่ำบิดามารดามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมังอุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่งความกตัญญูตัวนี้ถือเป็นธรรมอันเลิศถือเป็นธรรมอันเลิศ จำไว้เพราะฉะนั้น ธรรมะเนี่ยถ้าไม่มีความกตัญญูเป็นฐานรองรับนะจิตใจเนี่ยนะเพราะฉะนั้นความกตัญญูนี่แหละเป็นฐานรองรับของความดีจิตใจที่ดีงาม จิตใจดวงนั้นจะมีศีลธรรมมีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความเมตตาธรรมเกิดขึ้นเพราะจิตใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูเนาะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพื้นฐานของใจต้องมีความกตัญญูเนาะ เพราะฉะนั้น ศีลอย่ามีศีลแต่ปากถ้าไม่ดูแลพ่อแม่เนาะ โบราณอีสานเพิ่นว่าลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ขมอนรกเพิ่นว่านี่ หมายถึงมันจะไปตกไปสู่ความเสื่อมนั่นแหละ เสื่อมเนาะเห็นไหมเขาถึงมีวิธีพิธีอะไรไหว้บรรพบุรุษระลึกถึงนะนี่เห็นไหม ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์บูรพาจารย์เห็นไหม ระลึกถึงปู่ย่าตายายหรือเรียกว่าบรรพบุรุษเห็นไหม เพื่อเราจะไม่ได้ลืมมูลการากเหง้า รากเหง้าของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ ผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมจงมีความกตัญญูระลึกถึงความดีงามของพ่อแม่ความ มีบุญคุณของพ่อแม่หรือคนใดก็ตามที่มีคุณกับเราเนาะ นั่นแหละเราต้องตอบแทนบุญคุณท่านเนาะ เนาะมีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาครับ มีฝากคำถามจากคุณภูวดลถวายวันเกิดหลวงแม่ชีเจิ้นมา 1,000 พร้อมคำถามครับ ว่าวันเกิดของข้าจะสามารถสร้างเหตุพิเศษได้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อสร้างเหตุพิเศษโอ้ยสร้างได้เหมือนกัน ที่จริงเนี่ยครูบาอาจารย์ที่ทำงาน บุญวันเกิดเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะระลึกถึงคุณเรียกว่ามุทิตาถ้าเป็นครูบาอาจารย์เห็นไหม ระลึกถึงคุณอย่าลืมนะครูบาอาจารย์เนี่ยลำบากมากเลยยากมากนะเหมือนพ่อแม่เขาจึงเรียกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านลำบากนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยแม่ท่านถึงเรียกเห็นไหมทำไมเราจะทำไม่ได้เหตุที่เป็นกุศลแบบนี้ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ ฆราวาสหรือแม่ชีหรือพระอะไรก็ตาม วันนี้เป็นวันความระลึกถึงพระคุณท่านเห็นไหมเรารำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นไหม เรากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นไหมรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระอริยสงฆ์เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะทำได้อนุโมทนาเลยเนาะ สร้างเหตุที่ดีเป็นกุศลขนาดนี้เนาะ นะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยท่านลำบากจริงนะลำบากนะกับลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าไม่ลำบากนะดูดีๆ ถ้าเรามองไม่เห็นแล้วเราจะไม่รู้หรอกว่าโอ้โหทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครูบาอาจารย์เนี่ยพูดง่ายๆว่ากว่าจะบ่มเพาะลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยอบรมแต่ละคนเนี่ยต้องใช้ทุกวิถีทางนะจริงๆนะกลอุบายสารพัดแหละ ทุ่มเทมากนะจากกว่าจะ กกไข่แต่ละใบออกมา ได้บ่มเพาะลูกศิษย์ออกมาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ พูดง่ายๆบางทีเนี่ยปากจนฉีกเท่าหูนะ ที่ด่าที่บนที่ยกย่องอะไรสารพัดสารเพนะกว่าจะได้ ดูเจรไนอ่ะเจรไนเพชรอ่ะกว่าจะได้เป็นเพชรที่สมบูรณ์อ่ะเห็นไหมต้องคำยังไงอ่ะงานนั่นแหละนะเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์เนาะ เนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เหมือนกันเนาะนี่เป็นวันรำลึกถึงพระคุณท่านเนาะ ก็ขออนุโมทนา มีคนถวายรถหลวงตาเมื่อกี้เนาะพร้อมคนขับว่างั้นก็ตัวมันเองนั่นแหละคือคนขับถวายรถด้วยว่างั้นต่อไปเพื่อทงภาษีหลวงตาต้องรับผิดชอบนะว่างั้น <laughs> มีไฟแนนซ์หรือเปล่ากูลืมถามมันเนาะ ไม่เป็นไรเนาะยังไงเราก็ลงเราเรือลำเดียวกันแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุโมทนาอีกครั้งเนาะมีอะไรต่อไหม
ครับขออนุญาตอีกคำถามครับหลวงตาจากคุณขาวมณีรัตน์ครับ น้อมกราบหลวงตาครับถามว่าศีลละพะตะปรามาสเป็นภาษาชาวบ้านคืออะไรครับ
ศีลพวกนี้ก็ศีลแบบเดี๋ยวก็ลาศีลเดี๋ยวก็ออกศีลอยู่อย่างเงี้ยแหละรูปๆโผล่โดยไม่รู้จักศีล เหมือนบอกว่าพระภิกษุไม่รับเงินอย่างเงี้ยไปดูในย่ามมาเถอะโยมรับเงิน 20,000 ว่างั้นมันเอามาอย่างไหนล่ะปากก็พูดอย่างเงี้ยเนี่ยศีลพัตตะอธิศีลเขาไม่ใช่ศีลอธิ ลพัตตะเนาะเพราะฉะนั้นศีลของปุถุชนเนี่ยเรียกว่าศีลยังไม่บริบูรณ์นะจำไว้พระพุทธเจ้าเรียกว่าศรัทธานุ่นดีกว่ามันประกอบกันนะเป็นคำพูดเนาะถ้าความหมายจริงๆก็คือ รูปๆคำๆในศีลนั่นแหละเห็นไหม ถ้าศีลจริงๆเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหมายถึงจิตที่เป็นศีลศีลที่อยู่ในจิตไม่ต้องไปขอใครมันเกิดขึ้นอยู่ที่จิตกับศีลเป็นอันเดียวกันนะเนาะ นอกนั้นล่ะหลวงตาว่าความผิดพลาดเห็นไหมปุถุชนถึงปิดนรกไม่ได้ เพราะปุถุชนไม่มีทางที่จะไม่พลัดหลงก็ไปสู่การทำชั่วรู้ไหมมันมีทั้งกุศลและอกุศลเลยอ่ะมันยังเป็นธรรมคู่แต่ถ้าศีลเลยศีลอัตตปามาสหรือศีลที่เป็นอธิศีลจริงๆน่ะปิดนรกเลยเรียกว่าโสดาบันได้เลยเรียกว่าเข้าไปสู่ความเป็นอริยะได้เลยเนาะ ยากยากยากเนาะแต่ก็ง่ายสำหรับผู้ตั้งใจมั่นเนาะถ้าอยากมีศีลตัวนี้ฝึกอานาปานสติเมื่อไหร่เป็นสมาธิศีลเกิดทันทีไม่ต้องไปขอมันเกิดที่ใจไงเห็นไหมอย่างเรานั่งอยู่เนี้ยสมมติง่ายๆเห็นไหมกายเราไม่ได้ทำบาปเรางดพูดเห็นไหมวจีกรรมก็ไม่มีแต่มโนกรรมล่ะความคิดอยู่เนี่ยมีศีลไหมจิตมีศีลไหมศีลมันมีความหยาบบาปก็มี3ระดับบาปหยาบๆคือกายกรรมบาปกลางๆคือวจีกรรมบาปละเอียดที่สุดคือมโนกรรมเห็นไหม เพราะฉะนั้นศีลก็จึงละเอียดตามกันไปจำไว้ ถ้าสมาธิเกิดปุ๊บศีลมีทันทีเลยเห็นไหมสมาธินั่นแหละบวกเอาศีลคือมโนกรรมไม่สร้างกรรมนั่นแหละศีลอธิศีลเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราคิดว่ายังไงศีลเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่หยุดคิดเนี่ยมันจะมีศีลไหมล่ะนั่งอยู่ดีๆมันก็ไปคิดถึงด่าคนนั้นคนนี้นี่เขาเรียกว่ามโนกรรมยังมีอยู่เห็นไหม